เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้มาอัปเดตสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มนะคะ จุรินทร์สั่งห้ามโรงสกัดปิดซ่อมพร้อมกัน นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์สั่งห้ามโรงสกัดปิดซ่อม ชี้ต้องส่งแผนการซ่อมเสร็จเมื่อไหร่ ห้ามซ่อมพร้อมกัน เพราะจะกระทบทำให้เกษตรกรขายปาล์มไม่ได้ ซึ่งล่าสุดรับซื้อผลปาล์มเริ่มกลับมาสู่ภาวะปกติแล้ว และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ล่าสุดนะคะนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการแก้ปัญหาราคาปาลม์น้ำมันว่า ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเกิดการติดขัดเกษตรกรชาวสวนปาล์มนำปาล์มไปขายที่โรงสกัดและลานเท แต่เกิดการหยุดรับซื้อหรือชะลอการรับซื้อสาเหตุเกิดขึ้น เพราะทุกปีที่ผ่านมาในช่วงนี้ ผลปาล์มจะออกเป็นปริมาณน้อยเป็นสาเหตุที่ทำให้โรงสกัดปิดซ่อมบำรุง แต่ปีนี้มีปริมาณผลปาล์มจำนวนมาก แต่โรงสกัดปิดซ่อมเหมือนทุกปีที่ผ่านมา จึงทำให้เกษตรกรที่นำปาล์มไปขายที่ลานเท โรงสกัดเกิดการจราจรติดขัด และโรงสกัดไม่สามารถรับซื้อได้ ก็ส่งผลให้ลานเทก็รับซื้อไม่ได้ แต่ขณะนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลาย เพราะได้สั่งการให้อธิบดีกรมการค้าภายในและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ให้ลงไปเร่งแก้ปัญหาในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา โดย 1. ให้โรงสกัดหยุดซ่อมเครื่อง ยกเว้นกำลังซ่อมอยู่ก็ให้ซ่อมให้เสร็จเร็วที่สุด 2. ถ้ายังไม่ซ่อมให้หยุดซ่อมและให้รับซื้อผลปาล์มจากเกษตรกรตามปกติไปก่อน 3. ให้แจ้งแผนการซ่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัด และกรมการค้าภายในทราบแผนการซ่อมว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ เพื่อที่จะได้อนุญาตให้ซ่อมแต่ไม่ซ่อมพร้อมกัน เพราะจะกระทบทำให้เกษตรกรขายปาล์มไม่ได้ ทั้งนี้นะคะ ปรากฏว่าขณะนี้โรงสกัดได้หันกลับมาซื้อผลปาล์มจากเกษตรกรชาวสวนปาล์มทั้งชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง กระบี่ พังงา ทั้ง 6 จังหวัดมีทั้งหมด 61 โรง ขณะนี้เปิดรับซื้อ 60 โรง จึงเข้าสู่ภาวะปกติหลังจากที่กระทรวงพาณิชย์ได้เข้าไปแก้ปัญหาตามที่ตนมอบหมายไป พร้อมกันนี้นะคะ ยังได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานกรรมการที่ดูแลเรื่องนี้ ให้ตรวจสอบหากใครทำผิดกฎหมาย ให้ดำเนินคดีตามมาตรา 29 คือปรับไม่เกิน 140,000 บาท หรือจำคุกไม่เกิน 7 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับในข้อหาสร้างความปั่นป่วนเรื่องราคา ซึ่งขณะนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลาย และผมจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดขอให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มได้รับทราบ และไม่ต้องกังวลว่าถัดจากนี้ผลปาล์มจะขายไม่ได้ และจะเกิดปัญหาการจราจรติดขัดอีก อัปเดตนะคะ จุรินทร์สั่งห้ามโรงสกัดปิดซ่อม ชี้ต้องส่งแผนการซ่อมว่าเสร็จเมื่อไหร่ ห้ามซ่อมพร้อมกัน เพราะจะกระทบทำให้เกษตรกรขายปาล์มไม่ได้ ซึ่งล่าสุดรับซื้อผลปาล์มเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว